สำหรับใครที่คลอดแล้ว แล้วมีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะที่แบบว่าจะเป็นเรื่องความจำอารมณ์สวิงนะคะ ความจำอ่ะความจำเนี่ยจะหมอเป็นนะคือหลังคลอดมันจะเออเออหน่อยจะแบบลืมนู่นลืมนี่ง่ายอารมณ์ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเศร้าๆหน่อยส่วนใหญ่จะหนักไปทางเศร้าทางขี้น้อยใจ ทางนอนไม่หลับอย่างเงี้ยมีปัญหานอนไม่หลับนะคะมีปัญหาแบบผิวผิวแบบว่าไร้ซึ่งเหมือนคนไร้ซึ่งการดูแลผิวหน้ามานานมากนะแต่งหน้าไม่ติดทาครีมครีมก็ไม่ซึมนะคะหรือว่าหน้าโทรมนะ ต่างๆนะรอยดำต่างๆเนาะหรือว่าเรื่องของผมนะคะผมร่วงนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต้องคลอดไปสัก สองถึงสาม เดือนนะผมก็จะเริ่มร่วงสักประมาณ สามถึงสี่ เดือนอะนะคะหรือว่าร่วงไปแล้วขึ้นใหม่ก็เส้นเล็ก นะมีปัญหาผมอ่อนแออย่างเงี้ย นะคะ ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งเกิดจากการที่บางทีมันก็เกิดเป็นปกติอะแหละจริงๆแล้วมันเกิดปกติแต่ว่าระดับความรุนแรงอะมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราอะทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนหรือเปล่านะในคุณแม่บางคนน่ะที่บ้านห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ให้กินข้าวต้มกับปลาเค็มอย่างเงี้ยมันจะไปเอาวิตามินที่ไหนมามาเสริมเนาะ มันก็ไม่ไหวนะถ้าถ้าเราแบบไม่ทำตามก็อาจจะขัดใจอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้สำหรับใครที่มีปัญหานะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย วิตามินหลังคลอดมันมีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะกินวิตามินจากตอนช่วงที่ท้องใช่ไหมเออแล้ว ก็กินต่อเนื่องอันนั้นก็ไม่ได้ผิดนะคะแต่ว่าวิตามินบางตัวนะในในช่วงที่เราท้องอ่ะกับช่วงหลังคลอดอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ในบางกลุ่มนะคะแล้วก็ปริมาณที่แนะนำเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยทำผลิตภัณฑ์อันเนี้ยขึ้นมานะคะแล้วก็ ทันเทนนะคะก็คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็คือสำหรับใครนะที่มีปัญหาอยากบำรุงนะคะบำรุงตัวเองนะแล้วก็บำรุงน้ำนมก็คือให้น้ำนมเนี่ยมีสารอาหารครบถ้วนในการที่จะแบบว่า ดูแลน้องนะคะแล้วก็ อยากให้เพิ่มการหลั่งน้ำนมได้ดีขึ้นแต่หมอไม่ได้การันตีนะว่ากินแล้วนมจะพุ่งอะไรแบบนี้ไม่ได้การันตีแบบนั้นนะเขาแค่จะไปเพิ่มนะโอกาสในการที่แบบว่าจะทำให้น้ำนมเนี่ยมาเร็วขึ้นนะคะแล้วก็มาดีขึ้นนะขึ้นอยู่กับการให้ของเราว่าหนึ่งเรากินน้ำเพียงพอไหมนะคะส่วนใหญ่จะแนะนำน้ำอุณหภูมิห้องสามลิตรต่อวันขึ้นไปอันที่สองคือเราเข้าเต้าถี่เข้าเต้าดีหรือเปล่าด้วยนะคะมันมีตัวแปรอื่นๆอีกการกินวิตามินของหมอ อย่างเดียวไม่ได้มีผลกับน้ำนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นนะคะหมอจะไม่ได้เคลมแบบนั้นนะแต่ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะหมอเคลมให้แน่นอนว่ามันมีประโยชน์นะแล้วไม่อันตรายนะคะถึงแม้คุณแม่จะท้องอยู่คุณแม่ก็กินได้นะคะแต่ว่าในกฎของอย.เนี่ยถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยเขาจะให้ระบุว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามทานนะของหมอเนี่ยเด็กห้ามทานอย่างเดียวนะคะสตรีมีครรภ์หรือว่า คุณแม่หลังคลอดหรือจะเป็นใครก็ได้ที่มีปัญหาหรือเป็นวัยทองก็ยังเหมาะนะคะก็สามารถทานได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ที่มองหาเนอะหมอก็พยายามจะ ลดราคาให้มากที่สุดแล้วนะคะสำหรับราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่กระปุกละห้าร้อยห้าสิบบาท นะถ้าเกิดว่าซื้อซื้อสามเอ่อซื้อสองกระปุกก็จะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ถ้าซื้อถ้าซื้อสามซื้อสามกระปุกก็จะถูกไปอีกนะคะ สำหรับใครที่มองเป็นเอ่อมองว่ามันมันมีประโยชน์นะก็สามารถเอ่อไปที่บ้านเขียวได้เลยนะคะตามทักไปได้เลยนะคะที่หน้าช่องหมอนะคะก็ลองเข้าไปดูกันนะ อ่าลองกินสักสามกระปุก นะคะแล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะใครที่ผมร่วงๆอยู่ช่วงเนี้ย นะแล้วจะแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้งี้กินตั้งนานแล้วก็ถ้าใครคลอดแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมเข้ามาสั่งวิตามินหมอด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคนท้องคนท้องเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ในคนท้องออกมารับรองว่าปังมากสำหรับใครที่แบบท้องแล้วจะ ถ้าเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะต้องซื้ออย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวรอรออีกสักพักขอหมอแบบว่า ดูแลผลิตภัณฑ์ตัวแรกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ